วางอยู่ทีแห่งนี้เนาะซึ่งว่าในวัดริสเกียนนี่ก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่ายุในคุมของพระราสะว่างหรือว่าพระราสะว่างสันในซึ่งว่าพระราสะว่างหันจะมีกำแพงถืงอตัดเสียนไปเนาะในสมัยสงครามที่ว่ามีการเผาเมืองเวียงจันทร์ในศตวรรษที่18นั้นอันนี้ก็เป็นซากที่ว่า สารภาพค้งหรือว่าเป็น,ปนพิิธภัณฑ์ที่ว่าแสดงเครื่องวัตถุบูหารหรือว่าสิ่งต่างๆที่ว่าได้ค้นพบหรือว่าคุดคนที่อยู่เจ้าสำรับอันนี้ก็เป็นประตูของหอพระเกี้ยวเป็นประตูที่ว่าดั้งเดิมสร้างขึ้นพร้อมกับวัดพร้อมกับหอพระเกี้ยวนี่ใน หินศิลาจลึกแล้วก็สีวลึงที่ว่าคนพบอยู่ในอ้อมแอมตัวเมืองเวียงจังนนี้คือที่ว่าเสียงดาวได้แวาไปในอีพีนึงนี่ว่าตัวเมือ,เองเวียงจันในสมัยก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนพบกับเสียงดาวเสียงดาวชแน,นลมื้อนี้เสียงดาวอยู่ที่วัดศรีสะเกต ก็จะพาท่านมาเบิงวัดศรีสะเกดเพื่ว่าเป็นเที่ยวเมืองจัน EP ที่สองเนาะซึ่งว่าตอน EP ที่หนึ่งก็ได้พาท่านไปเที่ยวที่ว่าประตูใสแล้วก็พระธาตุหลวงเวียงจันตอนนี้จะพาท่านมาเที่ยวที่วัดศรีสะเกด Chào. Chào đây. Hẹn ห้าพัวนว่ะเจ้าท่านผู้สมท่เคลบอันนี้ก็เป็นวัดศรสีสะเกดเนาะกะวัดศรสีสะเกดก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่าเก่าแก่ในนครตรงนีง้จ,จั์สร้างขึ้น ในศรวัตทีสิบก็คือพันหนึ่งพันแปดรยดยพระเจ้าอนุวงศ์ซึ่งว่าวันนี้ก็ทึกทำลายในส,สมัยสงครามสยามกับร้านสร้างที่ว่าต่อสู้กันเนาะฉะนั้นก็ ในอัน EP หนึเสียงดาวได้อธิบายว่าเที่ยวเมืองวิยงจันทร์เมืองกำแพงบบรานฉะนั้นเมือนี้จะมาว่าว่าเป็นอยังจึงว่าเอิ้นกัเมืองกำแพงบบรารอันฉะนั้นเขตนี้เปนอยู่ในเขตในพละสว่างเนาะจะน้อยเสียงดาวจะพากท่านไปเบิงหอคำซึ่งว่าปัจจุบันนี้คือเอิ้นหอคำซึ่งว่าในเมื่อก่อนเป็น พระราชวังของอาณาจากาักรลาวตั้งแต่สมัยพระเจ้าสยเศเสด็าทิลาีิว่าได้สร้างย้ายราชสถานีของอาณาจักรล้านสร้างจาการวงพระบางหรือว่าจากเสียงทองลงมาเวียงจันทร์ในปี1560ก็ได้มาตั้งพระราชวังอยู่ที่แห่งนี้เนาะซึ่งว่าในวัดศิษเกษนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่าย่ในคุ้มของพระราชวังหรือว่า พระราชวังสันในซึ่งว่าพระราชวังหันจะมีกำแพงทรงทรงสันอ้อมเนาะซึ่งว่าพระราชวังสันในก็จะมีกำแพงอ้อมต่างหากแล้วจากนั้นตัวเมืองเวียงจันทร์ก็จะมีกำแพงอ้อ,อมต่างหากฉะนั้นอเอิ้นว่าเมืองกำแพงบูฮานในเมื่อก่อนนล,ลคนหลวงเวียงจันทร์ก็เอื้นว่ากำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ ในส่วงสุมปี2000จึงได้มาเปลี่ยนเป็นนครหลวงเวียงจันทร์อันนี้มันที่ว่าเราเห็นปัจจุบันมันทึกได้ปฏิสังขรขึ้นแล้วในสุ่มปี1953เนาะ้ห้าลังจากที่ว่าได้มีการถึกเผาทำลายโดยอาณาจักรที่ว่าอยู่เพื่อนบ้านเรา ที่ว่าได้ต่อสู้กันในสมัยนั้นก็ถทืบทำลายแล้วก็ได้ถือปฏิสังขรณ์ขึ้นไหมในลายข้างน,นี้ก็เป็นพระทธเจ้าที่ว่าบางองค์ก็ถทึกทำลายหรือว่าถึก ตัดเสียนไปเนาะในสมัยสงครามที่ว่ามีการเผาเมืองเวียงจันทร์ในศตรวรรษที่18นั้นก็มีหลายหลายองค์ที่ถึกเอาไปลักไปเนาะอันนี้ก็พมพุทธหูส่วนลอยก็เป็นสถาปนิกเบียรานสร้างในส่วนลอยในศตรวรรษที่10 สามห้าสิบหาสิบหกเพราะว่าในสมัยนั้เป็นอันสมัยที่ว่าเจริญองคงเงินทางทางด้านพุทธศาสนายอยู่ในอาณาจักรล้านสาง ิดว่าเป็นหูหน้อยๆเป็นอน,นันตแล้วก็มีพุทธองค์มีพระพุทธรูปที่ว่าปฏิสถานอยู่ในน,นั้นก็ถือว่าเป็นการอ,าอนุโมทนาหรือว่าการกระทำบุญของการทำบุญของสาวสาวพุทธลาวเนาะที่ว่าแต่ละครอบครัวพจนอยกักษมีความเจรึกในพุทธศาส,สนาก็เลยได้สร้าง พูท้าหูบแล้วก็มาปฏิสถานอยู่ที่นี่แสดงว่าวัดศิษยาภิษนีก็มีพระทั้งองค์น้อยองค์ใหญ่นี่สิบพันกว่าหูกเนาะถือว่ามีลายควร โอ้เหูบที่ลอดเรือจากสมัยสงครามในสมัยนั้นตัวเมืองเวียงจันทร์ก็ถือว่าถือเผาจนเกือบหมดเกี้ยงเนอะรวมทั้งกำแพงเมืองเวียงจันทร์ก็ถือ,ถอ,ววท,ำอถทำลายในสมัยนั้นฉะนั้นห้องหอยกำแพงนครก็ถือว่ามียังเหลืออยู่้อยเดียวฉะนั้นเสียงดาวมือนาจะพาท่านไปบึงห้องหอยของ กำแพงบูฮันที่ว่าอ้อมนครเวียงจันนี้ฉะนั้นก็ยังเห็นหองหอยอยู่พระทุพทุทธหูปสนายนี่มันสร้างโดยทองสำริดก็เป็นสถาปนิกแบบ ลานสร้างอันนี้ก็เป็นซากที่ว่าสละหับขังหรือว่าเป็นสะของสิ่งเส้นเลือจากสงคารามที่ว่าถึกเผาถึกทำลายแล้วก็ลายลายองถึกเก็บไปถึกตอนไปถึกนั้นไปต่างนาน,น,านถือว่าเพินได้ ได้จากการขุดคน้นยู่นคคหลโลมิจันนี่เดีเขาก็มา,าประดับหรือว่ามา,มาเก็บไว้ที่นี่เนาะมาปฏิสถานไว้ที่นี่ การผสมที่ว่าท่านเห็นนี่ก็เป็นห่อคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศของสปปลาวเนาะซึ่งว่าในเมื่อก่อนก็เป็นวังของพระเจ้าสีวิตลาวซึ่งว่าพระเจ้าสีวิตลาวองค์สุดท้ายก็เป็นเจ้าอนุวงศ์ซึ่งว่าที่ว่าเสียงดาวว้าไปก่อนน,นั้นก็เป็นอยู่ในเขตนนี่ก็เป็นอยู่ในในกำแพง กำแพงเมืองของคนครเวียงจันทร์หมายความว่ากำแพงเมืองสันทีหนึ่งเมืองเวียงจันทร์ในสมัยนั้นมันมีกำแพงสองสันหมายความว่าอยู่ในอ้อมอแอมวังหรือวันในเมืองนี่ก็มีกำแพงอันหนึ่งอ้อมอแอมแล้วอยู่ในนอกเมืองก็จะมีอ้อมอแอมเอาประสะสนหรือว่ารัศดรของคนเวียงจันทร์อีกสะนั้น นี่ก็จึงเป็นที่มาคําว่ากําแพงเมืองโบหานหรือว่าเมืองเวียงจันท์เมืองกําแพงโบหานซึ่งว่าในสมัยพัฒนาอันเวียงจันทร์ใหม่ๆอยู่ตามเส้นทางเรียบเข้มขวองหรือว่าในระยะนี้ก็ถือว่าได้พบหองหอยของกําแพงเมืองเวียงจันทร์จำนวนหลากหลายรวมทั้ง ang, เป็นหีนเป็นโม่หรือว่าเป็นเครื่องโบหานต่างๆก็ได้ค้นพบอยู่ในคงเขตนังก เจ้าวันนี้เชื่อเราจะพาท่านไปเที่ยวสมหอพระแก้วไปใส่ละโนเจ้า,าอันนี้ก็เป็นหอพระแก้วเนอะซึ่งว่าหอพระแก้วนี่ก็เป็น วัดแห่งหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่ในวังสันไหนคือที่เชียงดาวได้เว้าก่อนนั้นนี่แล้วว่ามันจะมีวัดหอพระแก้วนี่กับวัดศิษเกษที่ว่าตั้งอยู่อันสันไหนของพระราชวังที่ว่าอยู่ในอ่ากำแพงสันที่หนึ่งหลังจากนั้นอยู่ในอ้อมตัวเมืองนอกก็จะมีกำแพงอีกสันหนึ่งเนาะววัดศิษเกษนี่ก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่า ทึกทำลายจากสงครามค่อนข้างวันหนักเนาะแล้วก็ได้มีการประดิษฐานคืนม่ซึ่งว่าในการเผาเมืองเวียงจันในปีพันแปดร้อยสี่สิเจ็ดนั้นถือว่าพระแก้วมรกตที่ว่าประดิษฐานอยู่นี้ลายร้อยปีก็ทึกลักไปเนาะปัจจุบันนี้ก็ทึกประดิษฐานอยู่ที่ าบางกองประเทศไทยฉะนั้นเสียงเราจะพาท่านไปเลาะสมมึงหอพระเก้วมันมีอย่างเดียในปัจจุบันซึ่งว่าปัจจุบันในหอพระเก้วกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ว่าแสดงเครื่องวัตถุบบราณรือว่ซสิงต่างๆที่ว่าได้คนพบหรือว่าคุดคนที่อยู่อ้อมแอมในนครลวิจันน,กกน,นีพันก็มาปฏิสฐานอยู่ดังกล่าวแล้วก็เป็นบอน ก็ไว้สักยภะของสาวลาวสวาวพุดธลาทั่วในคนนวิกเจนล้วก็ทั่วประเทศพระทองสมนธิ์ สว่วนลายก็สร้างขึ้นในศตวรรษที1 3 5 5นะือว่าเป็นสถาปนิกแบบลันสร้าง นี่เป็นยอดโซฟาเนาะหินศิลาจลึกแล้วก็สีวลึงที่ว่าคนพบอยู่ในอ้อมแอมตัวเมืองเวงจันนี่คือที่ว่าเสียงดาวได้เวาไปในอีพีหนึ่งนี่มา ัวเมืองเวียจันในสมัยก่อนนีก็เป็นอาณาจักรคอมมาก่อนฉะนั้นในศตวรรษที่ 13, 12, 13ม,มีคนลาวก็ได้อพยพมาจากาคนครทางภาคเหนือเนาะโดยเฉพาะในปีพ0 0เอ่ออ5 0 0 หกสิบนอนที่ว่าพระเจ้าสยศสิธาธิราชได้ย้ายราสธานีของอาณาจาักรล้านซางจะลงมาวางลงมาอยู่วีงจันทร์ก็ถือว่าสาวล่าตอนนั้นก็ได้อพยพมาในปีนั้นมาอยู่ที่นครลงเวียงจันทร์จนถึงปัจจุบันนี้เนาะ สำหรับบานประตูนี่เป็นเป็น,ปนบานประตูดั้งเดิมของหอพระแก้วเนาะซึ่งว่าพระแก้วหอพระแก้วนี่ถือว่าได้ถึกทำลายเกือบหมดเกี้ยงเนาะแล้วก็มีเตาบ,บานประตูนี่ที่ว่ารอดเหลือมาก็ถือว่าได้ถึปกปลุกพระฮักษาเป็นอย่างดีจนฮอดปัจจุบันเนี่เจ้าสำหรับอันนี้ก็เป็นประตูของ หอพระเกี้ยวเป็นประตูที่วัดดั้งเดิมสร้างขึ้นพร้อมกับวัดพร้อมกับหอพระเกี้ยวนี่ในปีพันห้าร้อยหกสิบถึงปีพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะโดยพระเจ้าไซเซธาธิลาเนาะเป็นผู้สร้างวัดดังกล่าวซึ่งมาสร้างปีเดียวกันกับที่ว่าพระเจ้าไซยเซลาเธาธิลาได้ย้าย รัสธานีของอณาจาักรล้านสร้างเจ้าลงกบางมาเวียงจันทร์ในปี1560อันนี้ก็เป็นหินศิลาจะลึกเป็นยังวัตถุโบาราณเก่าแกต่งตางๆที่จะได้คนพบอยู่ออมแอมตัวเมืองนครเวียงจันทร์นี้ ฮีสัตจะรักสุขเป็นภาษาโบราณน งดงามลายทำสุสมสถาปนิกเรียบหลานสร้างประตูอันนี้ก็เป็นประตูด้านหน้านะก็เป็นประตูดั้งเดิมที่สร้างขบววัดน,นี้ที่ว่าลอดเรือจากการเผาวัดดังกล่าวนีน่ในปีพันห้าร้อยหกสิบือว่าพศหนึ่งพันสองพันหนึ่งร้อยสาม ชาวอันนี้ก็เป็นหอคำเนาะด้านข้างซึ่งว่าอยุดติดกับหอพระแก้วเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นประตูเข้าไปหอคำที่ว่าเสียงเดาได้ว่าว่าก่อนนั้นนี่แล้วว่าหอคำในเมื่อก้อนนั้นก็เป็นพระราชวังของพระเจ้าสีวิทลาวซึ่งว่าพระเจ้าสีวิทลาวอง์ล่าสุดก็เป็นพระเจ้าอนุวงศ์ที่ว่าได้อ่า สร้างตั้งวัดศิษ,ษิสเกตขึ้นมาแล้วก็พระอ,องค์มันทึกจะไปเป็นเสลยโพอยู่ที่สยามหรือว่าบางกอกประเทศไทยในปัจจุบันก็จะได้เสียชีวิตในเวลาตโตมาเจ้าสำหรับ มาฮ้อน,นี้ก็ถือว่าเสียงดาวพาเที่ยวตัวเมืองเวียงจันทร์เมืองกำแพงบูฮานอีพีที่สองก็ถือว่าได้สิ้นสุดลงแล้วขวามอบขอบใจทุกท่านที่ติดตามเสียงดาวมาตลอดแล้วก็ยังมีตอนตอต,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 อต่อไปอีกตอนต่อไปเสียงดาวจะพาท่านไปทสียชมการซากของกำแพงบูฮานหรือว่าหลักฐานที่ยังลงเรือกำแพงบูฮานสันนอก เคื่อนมากำแพงบูฮานของเมืองมงจันท์เดี๋ยวเสียงดาวจะพาทานไปสมอ,อีกฝากติดตามซองเสียงดาวเด้อทุกทุกทงสำหรับมุนีก็ขอขอบใจทุกทานคอยทานโชคดีมีใส่สำหรับมุนีสบายดี